สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาวัวไปเดินเล่นกันแล้วนะ โอ้ อยู่ไม่เน่ง ก็เจ็บตัววัวก่อนนะครับ อีใส่ก็อ่านก็อยู่ไม่เหน่ง ก็เหมือนเดิมนะครับผมจะเดินวัวด้วย การใส่ไม้ลังนะ จะทำให้เราเดินหายนะครับ วัวดื้อวัวอะไรเดินหายเลย ก็ไม้ลังอันนี้นะครับพอผมเป็นคนทำเองนะไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ใช้เหล็กในการทำแต่ก็ไม้ไป แล้วก็ต่อ PVC นะครับ ทำเอาเองนะ <laughs> ไม้ความยาวก็ 2-3 เมตรนะครับอยู่ประมาณนี้นะ ยาวเกินไม่ได้นะครับเดินยาก ไม้ลังทำเองครับผม ก็จะซื้อก็หาซื้อได้นะครับตามที่หน้าบอนวัวนะครับ หน้าว่าก็มีขายอยู่นะ โอเคไปเดินวัวกัน บอกของผมมันแห่จังเด้ เหนื่อย วัวแห่นี่เลี้ยงยากนะครับ มันดื้อเดินไปนู่นไปนี่ วันก่อนผมลงคลิป เดินวัวบนถนน มีคนดราม่าด้วยนะครับ <laughs> ว่าผมเดินวัวกว้างล้นนะ กว้างรถนะครับ ก็ แต่จริงมีเวลาบอกอยู่นะครับว่าตอนเช้าวัวสามารถเดินได้นะครับ ตี 6ถึงตี 9นะครับวัวสามารถเดินบนถนนได้นะ แล้วก็ตอนเย็นเหมือนกันนะครับเดินได้เหมือนกันตอนเย็น เขาขึ้นไปอยู่นะ แต่ว่ารถมาผมป่าก้าวลง กลางทางนะครับเพราะว่าวัวของผมเอ๊ะ พอรถพ้นแล้วก็ ป่าเดินเหมือนเดิม นะ นี่ครับเดินยากนะแต่ไม่ใส่ไม้นะครับหัวเอ๊ะ เวลารถมามันจะวิ่ง บางทีเราไม่ทันเห็นนะ วิ่งจนเราก็ได้นะครับแต่ใส่ไม้นี่มันไม่จนเราแน่นอนเราค้ำไว้ รถเครื่องรถไล่มาไม่ปลื้อนะ รถเครื่องมาไม่ปลื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นรถยนต์มามันกลัว เดินไวนะตัวผม เดินไม่ทันไหนผม แก็บเดินนัด <laughs> อย่าเดินไวแรงเลยคนเดินไม่ทันเด้ หยุดใจหยุดใจ กลัวต่อซี่กว่าขวานี่นะครับ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง มันกลัวนะ ถ้ากลัวเราต้องปาให้มันดุม ไปดุมแน่มันก๊อปมึงไหมดุมแน่ ก๊อปไหม จ้ะ มันจะมันครอบมือกลัวไปได้ <laughs> ว่ามันไม่ค่อยออกจากบ้านนะ ผมไม่ว่างด้วยนะครับไม่ได้คอยเดินมัน ก็ช่วงนี้เริ่มได้เดินทุกวันแล้วนะครับ งานไม่เยอะแล้ว ก็น้ำหนักวัวของผมนะ ผมยังไม่เคยชั่งที่นะครับว่ามันกี่กิโลนะครับ แต่ที่ผมดูแล้วผมกะเอานะ ผมว่าไม่เกิน300นะครับ ไม่เกิน300โล ไม่ถึง300โลด้วยซ้ำนะ <laughs> ตัวเล็กมากนะครับ วัวตัวเล็กๆก็เลยหาวัวหัดยากนะ เพราะว่าของคนอื่นก็ตัวใหญ่เพ่นะครับ ของเราตัวเล็กก็เลยหาตัวที่มันตาวๆกันมาหัดกันไม่ได้นะ และกลางก่อนก็หัดกับตัวใหญ่เพ่นะครับ ยังไม่เคยหัดกับตัวเล็กที่ แวกินหญ้าก่อนลาว แต่จริงเดินวัวก็ไม่ให้กินหญ้านะ แต่ผมไม่กิน เพราะว่ามันเหนื่อย ตอนนี้ผมเลี้ยงให้มันตัวใหญ่ให้สมบูรณ์ก่อนนะ วิชาการชนในกลางคนป่าไปฮัดก็ได้รู้แล้วนะว่ามันชนแบบไหนนะครับ ต่อไปก็เลี้ยงให้มันสมบูรณ์ ให้กินให้เอ็มไปเลย ก็บำรุงให้มันตัวใหญ่อิดนะ ให้ได้ตาวเพื่อนมั้ง วันนี้เดินกลับบ้านไม่แคบ วันก่อนวิ่ง วันนี้ชิวเลย เดินกินหญ้าไป <laughs> กลับถึงบ้านหน้าว่าเอ็มพอดี โอ้ด้านหน้ามีวัวหนึ่งตัว กันเปิบเลย กรอง กรอง
คนก็ลบด้วยนะนี่ มึงนักเลย
นัก มาถึงบ้านแล้ว มาถึงบ้านแล้วนะครับ <laughs> นี่ใจยอด มาถึงบ้านก็จ่ายยอดแล้วนะครับ นี่ นี่จ่ายยอด <laughs> โตโตดินโตดิน นี่ <laughs> ชอบจริงแต่ต่อดินตัวนี้ ไม่กี้กลานเลยนะ แต่งจริงนะแต่งดิน หัวชนแล้วโรแต่งไว้ <laughs> เรียกว่าไม่ได้ตัดหญ้าเอาไว้ที่นะครับ เดี๋ยวป่าลำมากินแถวนี้ว่านะ ก็โอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็ติดตามกันเลยนะว่าตัวนี้จะไปตึงบอลไหมนะครับ อย่างที่บอกทุกๆคลิปนะ ว่าจะไปตึงบอลชนไหม ก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ใจยอด <laughs>